ที่ว่าใครจะนะครับ ใส่สูทผูกไทย
ครับ
รับถ้วยพระราชทานครับ
ไม่พร้อมยังไงบอกจุดไฟนะครับ
เอาละครับแม่
ขยับมีขยับครับ
อภิมาขยับว่าจะลงครับ
ขยับครับแม่ขยับไม่ลงครับใจเย็นๆครับพี่น้องครับ
โอ้โห
รอนิดเดียวครับพี่น้องครับ
รอนิดเดียวครับผมก็รออยู่แล้ว
ร่องน้ำแดงอภิมาครับร่องน้ำน้ำเงินฉลามไซ
ครับ
โอ้นายหัวนี่สมาธิเนี่ยตั้งสมาธิเอาแล้ว
ออกมาแล้
เอาเล
ว
ยปิดกองเรือแก่งเรือกลางเรือกลาง30ไปผายชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกเหนยธนาพงษ์แสนสุภานายกเหนยบอกว่าคู่นี้ไม่ธรรมดาเรือดีเรือดังจากสปป.ลาวแต่ว่าฝีพายจากการจากกันจากไทยแลนด์ร่วมด้วยในนามร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจากอภิมาจากบางเวียงไล่ขยี้กับเรือดีในนามสลามไซดูสิว่าดูเลยว่าทีมทหารกล้าจากทางด้านไทยแลนด์ร่วมกับฉลามชัยตำรวจแฝงบริคำไซในนามสลามไซจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ลักษณะนี้สู้กันพายบอกว่าไม่คุยกันแล้วไม่คุยต่างคนต่างงานต่างคนต่างก้นปางของต่างอะไรแสงไฟบดไฟบีผายขยี้กันมาอยู่สนามชัยพยายามจะหนีพยายามสนามชัยจะหนีอภิมาไล่บี้ไล่บี้ไล่บี้ตะคุบแล้วจะทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายท้ายสุดดูที่ว่าเป็นการผายชิงชนะเลิศระหว่างอภิมาวังเวียงอภิมาวังเวียงไม่ผิดนะไว้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจอใครไม่เจอเจอใครไม่เจอเจอกับสลามไซสลามไซครับสลามไซตัวนี้ว่าสลามไซไม่ธรรมดาครับมาดีมาแรงมาดีมาแรงพยายามพายแรงแซงมาอยู่พายแรงแซงอยู่แต่จะแซงอยู่ได้ตลอดปลอดภัยหรือไม
เอาแล้วโว้ยฉีกความมันครับมาดูสิว่าเหลือประมาณ200
่
เมตรสุดท้าย200 เมตรสุดท้ายล่องน้ำแดงล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีบอกว่าอภิมาวังเวียงบอกว่าภายแรงแซงนี้จะได้รอดปลอดภัยเมื่อฉลามบอกว่าฉลามใส่ฉลามใส่ไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อพยายามเปิดไปพายพยายามเปิดไปพายกับคำอย่างนี้มันไม่ยากการล่องน้ำที่หนึ่งเรือดีเอาแล้วเอาแล้วฝึกตามพี่มาแดงเมืองสปลาวเสือสปลาวบอกว่าใส่แรงจะแซงได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องดูกันเองตอนนี้ระยะสุดท้ายไปสลามชัยยังตามอยู่ทางด้านอภิมาจี้หนีมาอภิมาหนีเมื่อนี้สลามชัยจี้เอาละเว้ยสลามชัยจ้าแซงสลามชัย
้ ว้าแล้ว80 เมตรสุดท้ายเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วฉลามใจวังเวียงฉลามวังเวียงฉลาม
เอาละ
วังเวียง
วังเวียง
ชนะ
วังเวียงฉลามวังฉลาม
วังเวียง วังเวียง วังเวียง
ฉลาม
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 ว้า
โอ้โห
ไม่ไหว
ไม่สู้ครับพี่น้องครับ
ไม่ไหว
โอ้
เอาละ
ครับ
โห
ครับ และแล้วทีมงานอภิมาวังเวียงก็กอดคอสลามชัยไหลเข้า
โอ้ย
เส้นชั
เส้นชัย
เรียบร้อยครับ
ย
โอ้โห
แชมป์ถ้วย
โอ้โห
พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2568 เทศบาลเมืองบึงกาฬโดยท่านนายกธนาพงษ์แสนสุภาได้แก่เรือ
ล่องน้ำ
ล่องน้ำ
สีแด
แดง
ง
ทีมงานอภิมานาเมืองเป็นเรือชนะ
แดงครับ ครับ
ครับพี่น้อง
พี่น้อง